และช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ของปอร์เช่ประเทศไทยค่ะ ที่ครบรอบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ารถปอร์เช่เป็นรถในฝันของใครหลายๆคน และในงานนี้ได้มีการเปิดตัวรถปอร์เช่รุ่นใหม่คันแรกและคันเดียวในโลกค่ะ
ปอร์เช่ประเทศไทยโดย เอ เอ เอส กรุ๊ป ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ปลุกตำนานวงการสปอร์ตหรูจัดงานฉลองครบรอบ สามสิบ ปี เปิดตัวรถรุ่นพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera จี ที เอส คันเดียวในโลกค่ะ
วันนี้เราครบรอบ สามสิบ ปีนะคะ ปีพิเศษในครั้งนี้เรามีรุ่น Limited Edition ที่ทำเพื่อเฉลิมฉลอง Porsche ในประเทศไทยในครั้งนี้นะคะ โดยที่มีคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Dreams in Color ค่ะ
รถรุ่นนี้นะครับ ชื่อเต็มคือ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น Carrera จี ที เอส thirty Years Porsche Thailand Edition รถคันนี้พื้นฐานคือ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น จี ที เอส นะครับ แต่ว่ามี element อะไรหลายอย่างนะครับ ที่เป็นพิเศษที่เพิ่มขึ้นมา ก่อนอื่นเลยเนี่ยคือ exterior color สีภายนอกนะครับ จะมีให้เลือกอยู่ เจ็ด เฉดสีด้วยกัน เจ็ด เฉดสีนี้จะเป็นสี iconic ของ Porsche ที่ออกมาจาก Paint to Sample line นะครับ รถทุกคันนะครับจะมีการผสมสี คันต่อคัน แล้วจะมีการจำหน่ายที่จำกัด สามสิบ คัน ราคาจะเริ่มต้นที่ สิบแปดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับผม